ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับทำการต่อนะครับ สายลำโพงผมต่อข้างเดียวก่อนนะครับนะต่อข้างเดียวก่อน นะครับ เปิดสวิตช์ครับผม อ่า ใส่สัญญาณต่อ channel A นะครับ บีด channel A ดู ไม่ดัง นะครับ บีด channel B ดู มาดัง channel B นะครับ หรือว่าต่อ volume ผิดก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนี่
ใจของนางจะทุกตลอดทาง ไม่ตรงได้รถดี
แต่ว่าดังก็ดังเสียงแตกนะครับนะ ดังเสียงแตกนะครับ
เรรวย ได้แม้ใจเจ้า
อ่า ดังเสียงแตกนะครับผมนะ แล้วก็หลอดโหลดก็ หลอดก็ติดไฟนะครับปลั๊กไฟโหลดก็ติดนะครับ ก็คือแดงปกติไม่น่าจะแดงนะ แค่นี้เองนะครับ อืม ฝั่งหนึ่งมีปัญหาดังแป๊ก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 เปิดแรงๆก็ดังแป๊กแป๊ก นะครับ อ่ะมาต่ออีกฝั่งหนึ่งดู เป็นยังไงบ้างฝั่งนี้ เปิดดู
สุดยอดนะครับยกมือเลย
แป๊กแป๊กเหมือนกันนะครับ แป๊กแป๊กไม่พอหลอดก็โหลดขึ้นกินกระแสขึ้นเวลาเราเร่งแต่ว่าเสียงไม่ออกนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวที่ balance input แล้วนะครับน่าจะมีปัญหาที่ ตัว class D แล้วแหละนะครับผมนะเพราะว่า อาการเสียนะครับนะอาการเสียอาการไหม้หรืออาการเสียอาการช็อตเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น class D หรือว่าบางรุ่นนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีรอยไหม้หรือว่าเสียบแล้วไฟไม่เข้าเลยนะครับ นะบางตัวมีระบบ soft นะครับก็ทำให้อ่าทำให้ไม่มีรอยไหม้ทำให้เวลามันพังมาเฟสพังเนี่ยเฟสมันอยู่อยู่ตรงนี้ class D เห็นไหมซ้ายขวา พอเฟสเสียปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับไม่ดังนะครับนะหรือดังก็ดังเบานะครับหรืออาการหนึ่งก็จะเป็นไฟออกลำโพง นะไฟ ดี ซี ออกลำโพงอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะเช็คให้เสียงมาแล้วก็จะทำการ เดินสายเดินอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวแจ้งลูกค้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวเสร็จอีกทีนึงค่อยมาดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ แก้ไขเรียบร้อยนะครับผมนะก็ถอดจากจากแท่นนะครับ เช็คนะครับ ไอ ซี แล้วก็เฟสนะครับเสียนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับนะเปิดเบาๆฟังเสียงกันหน่อย นะครับ ก็อยู่ในบอร์ดเดียวกันดีง่ายดีซ่อมง่าย เสียบปลั๊ก นะครับ on เรียบร้อยนะครับ on เรียบร้อยอ่า สัญญาณขึ้นดู
เคียงกายรอพี่ให้ได้ นะคนชื่อตี
โอเคนะครับผมนะ ก็ ทำการประกอบแล้วก็เดินสายนะครับให้ลูกค้านะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ก็ class D นะครับแก้ไขลูกค้าตัวนี้ผมทำการติดกาว กาวตัวนี้จะเป็นกาวที่เวลาลอกออกจะไม่นั่นนะครับ เวลาลอกออกจะไม่ส่งผลต่อ capa นะครับนะนี่สีดำๆนี่นะครับกาว นะครับติดไว้นะครับไม่ใช่กาวยางนะนี่ก็คือติดไว้ นะครับเพื่อจะไม่ให้โยกได้ capa มันโยกได้ ถ้ามันโยกได้ขนาดใช้งานหรือขนส่ง ขามันจะขาดนะครับขนาดใช้งาน เพราะว่าไฟ ดี ซี ถ้ามีการ spark มันจะแตกจะ ช็อตได้นะครับผมนะ ก็ลูกค้าให้ใส่ balance input ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมพัดลมดูดอากาศออกนะครับ ปกติหันเข้านะครับ ผมดูดอากาศออกให้เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยอืมทำการดูดอากาศออกให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมอ่ากระลังที่รองข้างล่างเครื่องผมก็ออกนะ ผมจะใส่พลาสติกใสให้เลยนะครับนะรองด้วยพลาสติกใสนะครับ ด้านล่างเนาะกันช็อตกันอะไรก็รองให้นะครับ สายสัญญาณผมก็จะใช้สายสัญญาณแบบดีให้นะครับนี่นะครับนี่สายสัญญาณแบบดีไม่ติดกาวร้อนนะครับ ผมจะไม่ติดกาวร้อนให้ลูกค้าเพื่อจะให้มันอยู่ทรงนะครับ เราจะทำไปแบบนี้เลยนะครับ ถ้าติดกาวร้อน อาสายกับแท่นเครื่อง อนาคตถ้าอยากซ่อมอยาก modify เสียดายสายครับ ผมจะไม่ติดกาวร้อนให้นะ สายสัญญาณนี่เห็นไหม มาหา volume ส่วนตัวนี้ก็เป็นสาย เลี้ยงไฟ วี ยู นี่ครับผมนะไฟเลี้ยงไฟ วี ยู นะครับก็ รับสายแป๊บหนึ่งครับผม
อาจารย์ เอวดีจังเลย สุดยอด เด้อพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ ปีนี้อารมณ์ดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกว่า วันไหว วันใจ ผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่กลัวจะรอเบอร์มันสายบัว น้องอายเขานะ คนช้านินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่นักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิมอายุ
จริงไหม